สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่ามาทำคลิปอะไรเหรอ <laughs> ว่า จ่าเห็นจ่าทำคลิปเกษียณเงินดงเงินเดือนของทหาร แต่มันนานแล้วอะ อยากให้จ่าทำอีกรอบอะ ว่า ว่าเป็นทหารอเมริกันเนี่ยเกษียณกันอายุเท่าไหร่ ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้างนะครับนี่ โอเค ฟังจ่านะ วันนี้จ่ามากินข้าวตั้งนอก กินในรถ เดี๋ยวก่อนแต่ว่าวันนี้มากินข้าวตอนบัดธรรมดา วิวทิวทัศน์งามขนาด แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูวิวทิวทัศน์ที่ว่างามขนาดต้องพอกันว่าจากินยังนี่ ข้าวตอน ไก่มักซีอิ๊วดำไหมเนาะแล้วก็เอาไปอบให้มันกรอบๆใส่พริกไทยเผ็ดๆอ่าเมียจ่าเนี่ยให้กินนี่นะเดี๋ยวพอนะนี่ อืม อืม ลำลำ อืม อืม ครับ อ่าโอเค จ่าบอกว่า มากินแล้ววิวทิวทัศน์สวยวิว ร้อยล้านพันล้านบาทมาดูครับ ว่าวิวยังไงนี่ เออเออเป็นได้อะเออ เห็นก็กินข้าวตอนลำลำ มาพอเครื่องบินเออเครื่องบินงามเครื่องบินงามขนาดเออครับ บัลเลอร์ขี้เต๋อแล้ว ธัมโมสังโฆ อะไรละ เออ ครับ บัธรรมดาเนาะกินข้าว ข้าวข้าวก็ไก่เนาะไก่ไก่อบ แล้วก็มานั่งพอวิวงามๆ พอสนามบินอู้ยเครื่องบินนี่งามขนาด โอเคครับไงเดี๋ยวจ่าไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวป้ากันไหม สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่ามาทำคลิปอะไรเหรอ ไม่ได้พามาดูเครื่องบินครับ แต่ว่าหาวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆชะแวบปะโถนะครับ มันมันต้องให้ดูบรรยากาศเยอะๆนะอ่าแต่วันนี้เรามาคุย topic กันง่ายๆ เพราะว่าได้มีหลายท่านถามจ่าเหลือเกินว่า จ่า เห็นจ่าทำคลิปเกษียณเงินดงเงินเดือนของทหาร แต่มันนานแล้วอะ อยากให้จ่าทำอีกรอบอะ ว่าเป็นทหารอเมริกันเนี่ยเกษียณกันอายุเท่าไหร่ ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้างนะครับนี่นี่ปัญหาเอ่อไม่ใช่ปัญหาแหละทุกคนอยากรู้ และอยากให้จ่าทำคลิปนี้อีกจ่าก็เลยอ่ะโอเคทำก็ทำหาบรรยากาศงามๆเหมาะๆแล้วก็มาอัดคลิปนี้ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ คือแบบนี้ หนึ่งเราต้องเข้าใจว่า รัฐบาลอเมริกาเนี่ยเขามีรัฐบาล ในระดับหลวงนะครับหรือว่าเป็นระดับของเอ่อ ถ้าภาษาอังกฤษก็ federal government นะครับเป็นเจ้าหน้าที่แห่งรัฐ เจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่แห่งประเทศอ่า ตรงนี้เขาก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ใหญ่ไปเลยควบคุมทั้งประเทศ แล้วมันก็จะมีข้าราชการหรือรัฐการที่เป็นเจ้าหน้าที่ของจังหวัดนะครับจริงแล้วมันก็คือ state แต่จ่าอยากจะใช้คำว่าจังหวัดเพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆแบบลึกซึ้งนะครับว่ามันเป็นอีกระบบหนึ่งแต่ แต่ละ state หรือแต่ละจังหวัดของอเมริกาเนี่ยเขาก็มีเจ้าเมืองที่เหมือนเป็นประเทศของเขาไปเลยหรือว่าเป็นเนื้อที่ที่เขาตั้งทั้งกฎหมายเขามีทั้งตำรวจของเขาและเขาก็มีทหารกองกำลังเสริมทุกอย่างที่คอยดูแลจังหวัดนั้นๆ ด้วยตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมจ่าถึงอยากให้เข้าใจสองระบบนี้ก็เพราะว่า ทหารอย่างกระจ่าเนี่ยอยู่ระบบของข้าราชการหลวงหรือข้าราชการหลวง เป็นเจ้าหน้าที่แห่งประเทศนะครับ แต่ด้วยการที่ว่าจ่าสมัครทหารที่เมืองเพนซิลเวเนียหรือว่ารัฐเพนซิลเวเนียหรือจังหวัดเพนซิลเวเนียอ่าพูดให้มันเข้าใจหน่อย จ่าก็จะได้มีสวัสดิการที่จ่าอาจจะได้จาก จังหวัดที่จ่า เป็นผู้พำนักหรือเป็นผู้อยู่อาศัย นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะได้สองเด้งอ่า เพราะแต่ละจังหวัดแต่ละ state เขาก็มี benefit ที่เอื้ออำนวยให้กับทหารผ่านศึกหรือว่าทหารท่านใดที่ได้เกษียณมาแต่เราอย่าไปเน้นตรงนั้นเพราะว่า แต่ละจังหวัดแต่ละ state มีสวัสดิการที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นรัฐที่จ่าอยู่ในแคลิฟอร์เนียเนี่ยถ้าทหารผ่านศึกหรือเกษียณ ลูกๆเขาก็สามารถเรียนโรงเรียนของ state ที่นี่มหาลัยนะครับฟรีอะไรประมาณนี้มันก็จะมีสวัสดิการที่เอื้ออำนวยกับทหารผ่านศึกหรือแม้กระทั่งทหารที่เกษียณอายุราชการมานะครับ แต่คลิปนี้จ่าอยากจะมาพูดถึง สวัสดิการของ เจ้าหน้าที่หลวงเจ้าหน้าที่รัฐหรือเจ้าหน้าที่แห่งประเทศหรือว่าของประเทศนะครับก็คือตัวจ่านั่นเอง ทหารของกองทัพอเมริกาสามารถเข้าบรรจุได้ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ถ้าคุณทำงาน ให้กับกองทัพอเมริกาถึง ยี่สิบ ปี คุณก็จะเกษียณกินเงินบำนาญเมื่อครบ ยี่สิบ ปี ตลอดชีวิต จ่าบรรจุมาตอนอายุ สิบเจ็ด จ่าสามารถกินเงินเกษียณนะครับ หรือว่าบำนาญเนี่ยตลอดชีวิตตอนอายุ สามสิบเจ็ด เงินมันไม่ได้เยอะหรอก เราเอายศจ่าแล้วกันนะ จ่าเป็นพันจ่าโท ถ้าจ่าเกษียณ ยี่สิบ ปี จ่าก็จะได้ประมาณ สองพัน นิดๆ เอาตีเป็น ตีเป็น สองพัน อ่า ตีเป็น อ่า ตีเป็น สามพัน แล้วกัน แต่เอาเข้าใจง่ายๆ อาจจะลบบวก แต่ว่าอยู่ในประมาณนั้นแหละ สามพัน คูณ สามสิบ ก็แปลว่า ในอายุ สามสิบเจ็ด ขวบ หรือ สามสิบเจ็ด ปีของจ่าเนี่ย จ่าหยุดทำงาน จ่าไม่ต้องทำงานกับข้าราชการของหรือว่าข้าราชการของกองทัพอเมริกาแล้ว จ่าก็จะได้เงินตกประมาณ เก้าหมื่น บาท ต่อเดือน อ่า มันก็ไม่เยอะไง ในอเมริกา สามพัน เหรียญไม่เยอะหรอก แต่ว่าถ้าเอาเงินก้อนนั้นไปใช้ที่เมืองไทย โอ้ สบาย นะ เก้าหมื่น บาทเมืองไทย ที่บ้านก็มีเรียบร้อย รถรถอะไรก็มีเรียบร้อย เก้าหมื่น บาทกินเหนาะๆทุกเดือน จ่าว่า สามสิบเจ็ด หรือ สามสิบแปด เนี่ย ถ้าเข้ามา สิบเจ็ด สิบแปด เพราะมันสมัครได้ตั้งแต่ สิบเจ็ด จ่าว่า เก้าหมื่น บาทก็สบายแล้วว่านะ สามสิบเจ็ด แต่มันยังไม่หยุดตรงนี้ไง เงินบำนาญมันไม่หยุดตรงนี้ เงินบำนาญทุกๆปี มันจะมีแต่ขึ้น อย่างกับเราเกษียณมาแล้วหนึ่งปี จาก สามพัน ก็จะอาจจะเป็นปีหน้าอาจจะเป็น สามพันสิบ เหรียญ สามพันยี่สิบ เหรียญ มันจะขึ้นไปตลอด เพราะฉะนั้นยิ่งเกษียณนานเท่าไหร่ เงินที่เราได้ค่าเกษียณก็จะเพิ่มมากขึ้น โอ้โห ยี่สิบ ปีนะ และ ที่สำคัญที่สุดและจ่าเชื่อว่ามันมีความสำคัญมากกว่า เงินบำนาญ นั่นคือสวัสดิการพยาบาลนะครับ เราไปหาหมอแล้วมัน cover ภรรยาจ่าด้วย จ่าเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย เมื่อเราชราตัวลงไปเนี่ย ไอ้ตรง benefit ตรงเนี้ย สวัสดิการตรงเนี้ยมีความสำคัญมาก ที่จะคอยดูแลร่างกายของเราทั้งภรรยาจ่าและตัวจ่า และลูกของเราด้วยถ้าเรามีลูกนะครับ แต่สวัสดิการของทหารเนี่ยเรื่องของอ่าของพยาบาลนะครับ เขาจะไม่ cover พ่อแม่อ่า จ่าเชื่อว่าของที่ไทยเขาดูแลทั่วถึงให้กับพ่อแม่ แต่ของอเมริกาเขาไม่ดูแล เขาเชื่อว่าพ่อแม่ก็สามารถดูแลตัวเองได้ เพราะฉะนั้นสวัสดิการตรงนี้จะ cover เฉพาะตัวจ่าและภรรยา และลูกสาวลูกชายถ้าจ่ามีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้ว ดูแลให้หมด คราวนี้ถ้าเราไม่นั่งเราไม่มานั่งคิดเอ่อเอ่อคิดหนักใจว่าเฮ้ยจะมีเงินจ่ายค่ามงค่าหมอไหมไม่ต้องวอรี่ละสามสิบเจ็ดคุณไม่ต้องคิดอะไรมากละ สามสิบเจ็ดได้เกือบ เก้าหมื่น บาทต่อเดือน จ๋าว่าโอเคนะโอเค แล้วมันจะมีเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับ เงินอีกก้อนหนึ่ง นั่นคือ เงินค่าคนพิการ <laughs> ทุกคนงงอีกละจ่าพิกงพิการขาขาดหรือไงมันไม่ใช่ครับ ถ้าเราแปลกันง่ายๆเงินก้อนนี้นะครับไม่บวกกับเงินบำนาญนะครับไม่บวกกับเงินบำนาญนะเราเราเอาเงินบำนาญ เก้าหมื่น บาททิ้งไว้ตรงข้างๆไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาบวกกัน แต่เงินก้อนนี้เนี่ย มันจะได้แบบนี้ครับ ช่วงระยะเวลาที่คุณบรรจุเป็นข้าราชการให้กับกองทัพอเมริกา ไม่ว่าคุณจะสึกหรอไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดไม่ว่าคุณจะหัวปวดปวดหัวเป็นไมเกรนเป็น พี ที เอส ดี เป็นโรคประสาทเป็นปวดเหงือก ปวดน้องชายปวดตูดปวดไหล่ มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์หมด เพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆทหารอเมริกันเชื้อสายไทยท่านใดกำลังฟังอยู่นะครับ ถ้าคุณป่วยหรือคุณเจ็บอย่าลืมไปหาหมอเพราะมันจะเขียนเป็น บันทึกไว้แล้วเมื่อเวลาคุณออกทหารหรือเกษียณเมื่อไหร่เนี่ย สิ่งต่างๆที่สึกหรอในตัวคุณในช่วงที่คุณบรรจุมาเนี่ย มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์อ่า ยังกับกัดฟันเนี่ยนอนกัดฟันก็ยังตีเป็นเปอร์เซ็นต์จ่าเคยพูดกับคลิปแล้วที่ผ่านมาน้องชายไม่แข็งตัวตีเป็นเปอร์เซ็นต์อีกโอ้ยแม่เจ้าพระเจ้าจอร์จสรุปว่า มีเปอร์เซ็นต์หมด แล้วถ้าคุณบวกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ คุณได้อีก สามพัน กว่าเหรียญ ตลอดชีพ ปาธัมโมสังโฆ และจ่าเชื่อว่าร่างกายที่จ่าเป็นอยู่เนี่ยลังความบ้าบอที่จ่าเป็นอยู่เนี่ย จ่าเชื่อว่าจ่าใกล้ละ ใกล้จะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละเพราะฉะนั้นเงินพิการที่จ่าพูดถึงมันไม่จำเป็นต้องหวังขาขาดต้องไปเหยียบกับดักระเบิดบุ้มขาหายแขนขาดตาบอดไม่จำเป็นครับ มันตีทุกอย่างกับค่าสึกหรอของตัวร่างกายของเราอ่าใช่ใช่ไหม ถ้าคนใดคนนั้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้อีก สามพัน กว่าเหรียญเราตีไปง่ายๆเลยเงินค่าสึกหรออีก เก้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดถ้าจ่าออกจ่าได้เงินบำนาญบวกกับเงินค่าพิการแล้วยังไม่ได้บวกสวัสดิการอื่นๆอีกนะ เนาะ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 แสนแปดไม่ต้องทำอะไร ตลอดชีพ โอ้โห นะ นี่ยังไม่ได้เจาะลึกไอ้ค่าสวัสดิการการเรียนค่าไอ้ภาษีที่ไม่ต้องจ่ายได้เยอะไอ้นู่นไอ้นี่สามสิบเจ็ดอ่ะ จ้าว่า มันถือว่าเป็นการลงทุนชีวิตนะ หลายท่านก็คงจะคิดว่าโหยจ่าเข้าใจอยู่นะเงินไอ้ไอ้เงินที่จ่าได้มันมันโอเคแหละมันก็ถือว่าเยอะอยู่มันก็แหม แต่ช่วงบรรจุมายี่สิบปีคุณเหมือนเอาชีวิตไปแขวนไว้ในเส้นด้ายหรือเปล่าว่าคุณจะถูกฆ่าหรือตายในเครื่องแบบหรือว่าตายในหน้าที่หรือเปล่า คือแบบนี้ครับมันก็มีความเสี่ยงของมันเพราะฉะนั้นสวัสดิการมันถึงดีแบบนี้ไง แต่ถ้าท่านศึกษาแล้วว่าแต่ละกองทัพมีความแตกต่างมีความรับผิดชอบที่แตกต่างกัน มันอาจจะทำให้คุณชั่งใจก็ได้ว่าจะไปเข้ากองทัพไหนอ่าใครอยากจะมาเป็นทหารเรือเหมือนจ่ายี่สิบปีเคาะสนิมไม่เคยเห็นสงครามไม่เคยยิงปืนจริงอ่า สบายสบายแต่ว่าแต่ว่าได้สวัสดิการทุกอย่างที่กองทัพมีให้ <laughs> นะนะนะฟังฟังครับ ใครจะไปรู้ล่ะ หรือใครอยากจะไป เป็นกองทัพบกอ่าอาจจะบู๊หน่อยแต่ไม่เป็นไรแต่สวัสดิการคล้ายกันความรับผิดชอบระหว่างของจ่า ในทหารเรือหรือจ่าในกองทัพบกขอให้เรายศเท่ากัน เราได้สวัสดิการเหมือนกัน แต่ความรับผิดชอบอาจจะแตกต่างเพราะฉะนั้นน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ยังไม่แน่ใจว่าจะไปกองทัพไหน แต่สนใจกับสวัสดิการยี่สิบปีเกษียณกินเงินบำนาญ นะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำถึงยี่สิบปีหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งอาจจะไปสงครามอาจจะกลับมาแล้ว อาจจะใส่มาในถุงห่ออ่ากองทัพเรือครับจ่าแนะนำครับคุณไม่ไปเจอตรงนู้นแน่ <laughs> คุณมาเคาะสนิมกับจ่าแน่ๆ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นครับจริงๆแล้วมันมีมากกว่าข้อสนิมนะครับนะแต่หลักๆเนี่ยไหนเอา entertain ให้ขำๆหน่อยก็หวังว่าวันนี้คลิปนี้จะตอบโจทย์หลายๆท่าน มีคนหลังไมค์มาแล้วเกินจ่าเอาอีกสักรอบได้ไหมไอ้เงินเกษียณเนี่ยเอาแบบตรงๆหนอๆเลยก็ตรงๆหนอๆเลยก็ตีอยู่สองก้อนเนี่ยสองก้อนใหญ่จริงแล้วมันยังมี ยุบยุบยุบยิบยิบอีกเยอะแยะแต่สองก้อนเนี่ยแสนแปด จ่าว่าโอเคละ โอเคครับยังไง วันนี้จ่าหวังว่าท่านท่านพี่ๆน้องๆหลายท่านจะได้ข้อมูลสิ่งที่จ่าได้อธิบายไป วันนี้จ่าขอลาก่อนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปพรุ่งนี้มันต้องดุเดือดกว่าเดิมมันต้องให้มันกว่านี้มันต้องให้ดีกว่านี้ แล้วก็ทิ้งท้ายเดี๋ยวจ่าเก็บบรรยากาศ สถานที่ที่จ่าอยู่ถ่ายรูป ถ่ายคลิปให้ดูแล้วก็ฝากพี่น้องนะครับวันนี้จ่าขอลาก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเจอกันครับใหม่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันครับใหม่เอ้ยอะไรวะจ่าพูดอะไรเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ